สวัสดีค่ะ เจนนิตานะคะ ก่อนจะไปฟังนิยายกันต่อเจนขอแจ้งนิดนึงค่ะว่าตอนนี้ Audio Book จะร้ายจนกว่าจะรักฉบับเต็มรูปแบบที่ไม่มีการตัดต่อ NC มีวางจำหน่ายแล้วที่ MEB Market นะคะ ยังไงก็ฝากสนับสนุนนิยายเสียงเรื่องแรกของเจนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ให้กับช่องเจนนิตานิยายเสียงด้วยนะคะ บทที่ 22 เพื่อนใคร ใครก็รัก แล้ววันที่ฉัตรวีเสร็จภารกิจที่สหรัฐอเมริกาก็มาถึง ซึ่งผ่านไปแล้ว3 เดือน หลังจากได้พูดคุยกับปริยฉัตรพอมีเวลาว่าง แก๊งสาวๆ จึงหาโอกาสนัดพบปะสังสรรค์กัน วีวี พอเห็นเพื่อนที่นั่งจองโต๊ะอยู่ก่อนแล้ว ปริยฉัตรจึงส่งเสียงทักทาย พร้อมหอบกระเป๋าถือใบใหญ่ เดินตรงไปยังที่หมายทันที อะไรของชะนีเนี่ย หอบอะไรมาเยอะแยะ ก็ว่าจะถือแค่แท็บเล็ตมา แต่คุยโทรศัพท์เพลินเลยเผลอหอบมาด้วยหมดเนี่ย โอ้มีผัวรวย ชีวิตไร้ออร่าคุณนายมาก ไถนาช่วยผัวงกงกฮะสภาพฉันมันเพิงขนาดนั้นเลยเหรอวะ นอนกระจกวนัทพยักพเยิดไปยังกำแพงข้างหลังที่มีกระจก ซึ่งร้านอาหารนำมาตกแต่ง วายตายปากซีด ว่าแล้วก็ล้วงกระเป๋า หาลิปสติกมาเติมในทันที ยุ่งมากเลยเหรอล่อน วันเนี้ยคุยโทรศัพท์กับลูกค้าทั้งวัน ไตรมาสเนี้ย บอสพลจัดหนักมากแก วันนี้ทั้งวัน ล็อกคิวจนตาลายไปหมดแล้ว ฉันพูดคำว่า คุณพล คุณพล คุณพลไปแล้ว10,000 กว่าครั้ง ฮะ เวอร์มาก แล้วนี่ยังไง เอาผัวเข้านอนแล้วออกมาตี้กับเพื่อนงั้นเหรอ อีบ้า ผัวไม่ใช่ลูก เขาก็ไปหาเพื่อนเขาสิ อีตาคุณชัด ผัวไอออนอะนะ แกอย่าแรง ไอออนอยู่ในโหมดน่าสงสาร โอ้ sorry ฉันก็ปากไว ตอนที่นางยังไม่ถึงนี่ล่ะ ถึงเวลาก็ดูสถานการณ์อยู่แล้วนะ เฮ้ย วันนี้เราต้องคุยกับมันให้รู้เรื่องนะ ไม่งั้นนะกระเทยก็ไม่ยอมเหมือนกันน่ะผู้ไม่เอา เอาเงินก็ยังดี จริง เห็นด้วยทุกข้อ ว่าแต่แก๊งคิงชัดคงไม่มาจ้าเอ๋เราที่นี่เนอะ <laughs> โอ้ไม่รู้ว่ะ ไม่ได้ถามบอสพล แต่คุ้นๆว่าเขาไม่ได้ไปเจอพวกคุณชัดนะ โทรหาแป๊บ เออ ถามสิ วันเนี้ยอยากทำความเข้าใจกับอีหมอมมันก่อนยังไม่พร้อมเผชิญหน้ากับปัญหา ปริยฉัตรพยักหน้า แล้วยกสมาร์ทโฟนขึ้นสไลด์ ว่าไงคะ เจอกันไม่กี่ชั่วโมง คิดถึงพี่แล้วเหรอ ปากหวานขนาดเนี้ยมีใครนั่งตักอยู่หรือเปล่า เฮ้ย รู้ได้ไงเนี่ย อีพี่พล <laughs> โอ้ ผมล้อเล่นนะครับ คุณภรรยา ยังไม่ใช่อะเวอร์ตลอด ปราณจะถามว่าบอสอยู่ที่ไหนคะ เลิกงานแล้วยังเรียกบอส กลับไปจูบปากแตกเลยดีไหม เออ ก็คนมันชินนี่นา วันนี้ทั้งวันเรียกแบบนี้ไปหมื่นรอบแล้วไหม ว่าแต่อยู่ที่ไหนคะ ยังไม่ได้บอกปรางเลย The Angel เนี่ย พี่ว่าพี่บอกเราแล้วนะ ขอโทษค่ะ ปรางน่าจะไม่ได้ตั้งใจฟัง อยู่กับคุณชัดหรอ เปล่า อยู่กับแก๊งพี่ใหญ่ คุยกับอ้อนเสร็จแล้วก็มาหาพี่สิ เดี๋ยวกลับบ้านพร้อมกัน ไว้ปรางโทรหาอีกที โทรหานึกว่าจะตามมา ไม่ถามเฉยๆ เผื่อมาร้านเดียวกัน ปรางอยู่บาบา อ๋อ คุ้นว่าไอ้ชัดจะไปบาบานะ พี่อาจจะตามไป แต่ไม่ชัวร์ว่ะ วันนี้คริสเข้าดิแองเจิลเปอร์เซ็นต์สูงที่ไอ้ชัดจะตามน้องมันมา คุณชัดกลับเข้าสู่วงการแล้วเหรอคะ <laughs> นิดนึงอะแต่มันดูหงอยๆเครียดๆอยู่นะ ถึงบอกไงอาจจะเกาะน้องมันมาที่นี่มากกว่าไปที่อื่น อ๋อ งั้นปรางไม่กลัวแล้วค่ะ ดึกๆโทรหานะคะ ครับที่รัก วางสายเสร็จก็หันไปสบตากับเพื่อนที่นั่งข้างๆ บอสบอกว่าอยู่ The Angel จ้า แต่คุณชัดไม่แน่อาจจะมาที่นี่ อ้าว ร้านในกรุงเทพเยอะแยะอะไรวะ เออนั่นดิ แต่เปอร์เซ็นต์ไปทางโน้นเยอะกว่า ช่างเถอะ ไม่เจอหรอก ว่าแต่แกกับพี่พลน่ะดูชิวอะผัวไปแรดไม่ตามไปเฝ้าอะ วันนัดคิดจะถามหลายที แต่ยังไม่มีโอกาสเมาส์กับปริยฉัตรแค่สองคนอย่างจริงจัง หลายเดือนที่ผ่านมาคุยกันแต่เรื่องของฉัตรวีซึ่งเป็นเรื่องใหญ่กว่า จะผิดไหมอะถ้าฉันจะบอกแกว่ามันไม่มีความรู้สึกระแวงเลยอะเคยจู่ๆโผล่ไปหาเขาก็นั่งของเขาไม่เห็นมีใครมาเบียดเหมือนเพื่อนเขาเลย จู่ๆโผล่ไปหา เราสองคนมีแอปบอกตำแหน่งกันและกันไปหากันได้ทุกเมื่อ อ้อ เพื่อนเขารู้หมดแล้วว่าพี่พลมีแฟนนางก็จอยกับเพื่อนไปดื่มไปนั่งกัดนั่งแซวชาวบ้านมากกว่า มีแฟนแล้วเลยเคลียร์ไปหมดแล้วว่างั้น มันไม่มีเรื่องให้เคลียร์แก ก็จะคบกันฉันพูดแล้วว่าถ้ายังไม่หยุดอย่าเริ่ม แต่เขาก็เลือกที่จะเริ่มฉันคิดว่าการเคลียร์กันมันต้องมีเหตุมาก่อนตอนนี้ไม่มีไงเอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตที่เรากำลังเรียนรู้กันไปเรื่อยๆดีกว่า อ๋อเก่งมากเพื่อนฉันดีเลยนะที่แกไม่คาดหวังและพร้อมจะเรียนรู้แกโตขึ้นมากไม่น่าเชื่อนะเนี่ยอีกคนไม่มีประสบการณ์ พี่พลน่ะเขาเป็นคนจริงจังกับชีวิตเขามาก ส่วนเรื่องทะเลนของพอเพื่อนๆเป็นแบบนั้นมากกว่า สายเนียนน่ะ แกรู้จักปะ ก็พอจะเข้าใจก่อนเป็นแฟนแกนางมีชื่อไง ฉันก็เลยเป็นห่วง ก็นะนางโสดไงเรื่องอย่างว่ามันทนกันได้ที่ไหนล่ะ สิ่งเร้าเต็มบ้านเต็มเมือง ช่างเขาเหอะ ไอ้ปรางวี่พอฉัตรวีตะโกนเรียกสองเพื่อนรักก็หันไปกวักคนมาใหม่ทันที มากันนานแล้วเหรอ สักพักพี่ไง จอดรถอยู่นางให้ฉันเข้ามาก่อน เดี๋ยวไอ้เพลงตามมา วันนั้นเห็นข้อความจากเพื่อนอีกคนพอดีจึงเอ่ยรายงาน ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ครบองค์ประชุม ซึ่งวาระของการพบกันในครั้งนี้ คือการทบทวนการตัดสินใจของฉัตรวี ตอนแรกเจ้าตัวก็ยังลังเลยังยึกยัก ไม่กล้าฟันธง แต่พอเห็นชัชพงษ์เข้ามาที่ร้านกับสาวคนหนึ่งฉัตรวีก็หัวเราะขึ้นมาทันที ขึ้นไปนั่งข้างบนกันมา ฮะ โอ้เขาจำฉันได้ ปริยฉัตรแย้ง ขึ้นไปหามุมลับตาให้หน่อยได้ไหมคะพี่หญิง แต่ถ้าเขาบังเอิญเจอแก แกก็บอกมากับเพื่อนไง อ้าวแล้วแกจะไปดูเขาทำไมอ่ะ ไปดูความสุขสำราญขั้นสุดท้ายของอีตานั่น พรุ่งนี้นะ ฉันจะเอาให้น็อกคาบ้านไปเลย หมายความว่าแกจะไปบอกเขาเหรอ ใช่ จะบอกให้รู้ทั้งบ้านเลย เรื่องอะไรฉันต้องทุกข์ใจคนเดียว ดีมาก เดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องที่อยู่กับเช็ค status คนในบ้านให้ อ๋อ บทจะแรงก็แรงจนเจ้ไม่ทันตั้งตัว คิดด้วยนะสาวๆว่าถ้าเขาไล่ออกมาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน คนพวกนั้นน่ะ ไม่กล้าทำอะไรเอิกเกริกหรอกค่ะ พวกไฮโซคนของสังคมกลัวไปข่าวเสียหาย เอาจริงนะ แล้วถ้าคนอย่างอีตาคุณชาติเป็นข่าวในทำนองแบบเนี้ย เจว่าก็คงไม่มีใครแปลกใจโชกโชนขนาดนั้นน่ะ ไม่รู้ล่ะ ได้เงินมาสักก้อนก็ยังดียายอ้อนจะได้ไม่เหนื่อยมาก ใช่ค่ะยายปรางพูดถูก เชื่อสิ เดี๋ยวพวกเขาก็วิ่งเต้นจากการเช็คประวัติตรวจ DNA ออนแน่ๆ ให้ตานั่นหัวหมุนเรื่องนี้สักครั้ง จะได้รู้ว่าตัวเองแย่แค่ไหน พอย้ายโต๊ะขึ้นไปนั่งชั้นบนจริงๆ สาวๆ ก็ไม่ได้เผชิญหน้ากับโจทย์แต่อย่างใด เนื่องจากคนค่อนข้างเยอะพอสมควร เพียง1 ชั่วโมง ชัชพงศ์ก็ออกจากบาร์ไป พวกเธอนั่งคุยกันต่อไม่นานจึงแยกย้ายกลับบ้าน วันถัดมาช่วงเช้านพลและปริยฉัตรต้องไปพบนายทุนต่างชาติกับนารา นนวัฒน์ที่ห้องรับรองภายในโรงแรมแห่งหนึ่งกลางกรุงทำให้ปริยฉัตรปลีกตัวไปหาฉัตรวีไม่ได้เลย ได้แต่แอบโทรศัพท์ถามไถ่ตอนแยกตัวออกจากนพล งอนอะไรพี่นะเหมือนไม่อยากคุยกับพี่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว คนตัวสูงก้มลงกระซิบถามคนข้างๆขณะเดินตามคุณแม่กับพี่ชายออกมาหน้าล็อบบี้โรงแรม ปริยชาติรู้ตัวว่ากังวลเรื่องของฉัตรวีมาก แต่จะให้ทำหน้าชื่นตาบานก็ปั้นไม่ออก เฮ้ย เดี๋ยวค่อยเล่า ปรางกำลังรอเวลาอยู่ อะไรวะ เรื่องของเราเหรอ เข้าใจอะไรพี่ผิดปะเนี่ย หรือจะเป็นเรื่องเมื่อคืน ใครจะเข้าใกล้ไอเวก็เห่าก่อนเลยว่าเขามีเจ้าของแล้ว ส่วนตัวเองก็ไม่ได้ไปมองใคร ตั้งแต่มีไอ้แสบมานั่งข้างๆ ใครก็ดูไม่น่ารักไม่ได้ยวนตาเท่าเธอสักคน เมื่อคืนทำอะไร มีความลับอะไร <coughs> เจ้าพล น้องปราง เสียงของนาราขัดจังหวะซะก่อน หาคุณป้า ป้ากับพี่วัดมีธุระต่อ จะไปกินข้าวกลางวันกับป้าด้วยไหม แม่ไปกินที่ไหนครับ พี่จะพาแม่ไปเจออลิซี่เจริญกรุง มีนัดน่ะ อ้องั้นไปเถอะครับ เดี๋ยวผมกับปรางจะเข้าออฟฟิศเลย แล้วไม่กินข้าว กินที่นี่แหละ ไม่ก็อาจจะไปกินแถวออฟฟิศ โอเค งั้นพี่กับแม่ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะคุณป้า เจอกันที่บริษัทนะคะพี่วัด ครับ กินข้าวที่นี่เลยไหม หิวแล้วเหมือนกัน ก็ได้ค่ะ ระหว่างที่สองหนุ่มสาวเดินไปอีกทาง นารากับนวัดก็ยืนมองตามอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะออกจากล็อบบี้ไปบ้าง คุณแม่ดูเงียบผิดปกตินะครับ ผมไม่เชื่อหรอกว่าแม่จะไม่รู้ นวัดอย่างเชิง เห็นท่านนาราเงียบ เขาเองก็อยากรู้ทิศทางของคลื่นใต้น้ำเหมือนกัน ก็ปล่อยไป ดีแล้ว ไอ้พลลีลามันเยอะ ถ้าแม่ตื่นเต้นมาก ก็อดได้น้องปรางเป็นลูกสะใภ้สิ อ๋อ <laughs> คิดว่าดูฤกษ์ไว้แล้วซะอีก ตอนนี้แม่ไม่มีแผนอะไรทั้งนั้นแหละ วัดไม่ต้องมาลองใจแม่ ที่ก่อนหน้าวุ่นวายกับมันน่ะก็เพราะรำคาญเหอะชะเง้อหาแต่น้องกลับไม่ทำอะไรสักอย่างเมื่อแต่แรกไปวันๆ แล้วน้องน่ะจะกลับมาหามันไหมล่ะ ทำไมบังคับก็ยึกยักไม่เลิก ก่อนที่ทั้งสองคนจะเอาใจออกห่างกันมากไปกว่านี้ นาราจึงต้องยอมเพิ่มระดับความจู้จี้ ที่รู้ดีแก่ใจว่าลูกชายไม่เคยชอบเลย <laughs> ก็จริง แล้วเรื่องของวัดกับหนูอ้อนล่ะ ยังไงต่อ ก็ไม่ไง น่าจะไม่ได้ไปต่อแล้วล่ะครับ ไม่เสียดายเหรอ เสียดายสิครับ เสียดายมากๆ แม่เลี้ยงวัดให้กลายเป็นคนลังเลตั้งแต่เมื่อไหร่ วัดใจอ่อนกับพ่อได้ แต่อย่าทำแบบนี้ทุกเรื่องสิลูก เป็นตัวของตัวเอง กล้าได้กล้าเสียหน่อย ถ้าวัดแข็งแกร่ง วัดจะล้มยาก แต่ถ้าล้มเมื่อไหร่ ยังไงแม่ก็ยังอยู่ เพราะผมรักเธอมากเกินไป วิธีการมันก็เลยผิดเพี้ยน อยากทนุถนอมแต่ก็กลายเป็นทำร้ายเธอ บางทีอ้อนอาจจะไม่ใช่ของผม มันสบายใจนะครับแม่ แต่บางทีก็รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง มองตัวเองใหม่ซะ วัด เพราะความเกรงใจพ่อ เลยทำให้วิธีคิดของลูกเพี้ยนไปมาก ครับแม่ ต้องขอบคุณเจ้าพลที่กลับมา ยังไงนะ เมื่อคืนไปทำอะไรที่ปรางไม่รู้มาฮึ ไม่ได้ทำอะไรเลย เธอนั่นล่ะ เข้าใจอะไรผิดไปไหม เมื่อคืนสกิดก็บอกว่าเหนื่อย เช้ามายังคิ้วชนกันใส่พี่อีก ปรางเครียดเรื่องออนอะเดี๋ยวเล่าได้ป่ะ ปรางกำลังรอเวลาไง ดูซิว่าคุณจะว่ายังไง เป็นไงเป็นกัน วันนี้เธอต้องได้โพร่งเรื่องนี้ให้พี่พลฟัง ทำต่อมเผือกเต้นแล้วก็มีเล่า อึดอัดชิบหาย อุ้ยปรางขอหยุมหัวพี่ก่อนได้ไหมหงุดหงิดอ๋อเชื่ออะไรเนี่ยหงุดหงิดเรื่องเพื่อนมาลงที่ผัว บ้าป่ะ อุ้ยรอก่อน ไปไปไปกินข้าว ปรางจะเช็คตารางงานบอสด้วย เมื่อเช้าคุณติโทรมา บอกว่าคุณคีอยากคุยด้วย ครับบอสใหญ่ของผมยังจะเล่นอีกหยุมหัวซะเลยดีไหมอ่ะอ๋อดิ กลางคืนผมจัดคุณหนักแน่ ไม่ชอบให้เมียใช้กำลัง จะใช้กำลังคืน ปาก เพราะปากพี่มันวอนมือแบบนี้ไง คืนนี้เธอโดนแน่ปริยชัด โดนตลอดแล้วไม่ต้องขู่หรอกเฮ้ย ปราง เสียงใส่จากด้านหลังทำให้คู่รักทั้งสองหันไปมองพร้อมกัน มิ้ง พี่พล ปรางเจอเพื่อน หลังจากนั้นรางบางก็วิ่งไปหาเพื่อนทันทีณพลเลยต้องเดินตามไปด้วย มิ้ง วาย โหย ไม่เจอกันนานมาก ไปไงมาไง สองหนุ่มสาวที่บังเอิญเจอ คือเพื่อนมัธยมของปริยฉัตร มิ้งกับวายทำงานที่เดียวกันน่ะ นี่เรามาสัมมนาน่ะ โรงพยาบาลที่ประจวบนั่นแหละครับปราง เห็นปริยฉัตรขมวดคิ้ว คนช่างสังเกตเลยรีบตอบให้ หูย หมอมิ้งกับหมอวายอยู่โรงพยาบาลเดียวกันด้วยอ่ะ ถ้ามาอยู่กรุงเทพที่เดียวกับไอ้อ้อนนะคงสนุกแน่ๆเลย อ๋อ นั่นสิเนอะ แล้วปรางอ่ะ ได้ข่าวว่าไปเรียนอเมริกามา เพิ่งกลับมาช่วยงานเพื่อนคุณแม่น่ะ คุณพล ปริยฉัตรหันไปหาคนข้างหลัง มิ้งกับวายค่ะ เป็นเพื่อนอ้อนกับปรางตอนเรียนมัธยม นี่ก็เจ้านายเรา พอดีมีประชุมที่นี่เหมือนกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อ๋อ เราไหว้เขาถูกไหมอะปราง เพื่อนสาวของปริยฉัตรกระซิบ ถูก เขาเป็นพี่เราแหละ เออ เห็นไอ้เพลงบอกว่าปีนี้จะรียูเนียนใช่ไหม ใช่ใช่ ปรางกับอ้อนน่ะไปนะ แน่นอนสิวาย คิดถึงทุกคนมากมากโอ้ว่าแต่คุณหมอวายเหรอขึ้นป่ะเนี่ย ใช่ไหมมิง <laughs> เออ ฮอตกว่าเมื่อก่อนอีแต่ยังโสดนะ ไม่รู้ว่ายังชอบปรางอยู่ไหม ไอ้มิงแกจะแรงเพื่อ แต่ปริยฉัตรกลับหัวเราะรัน โอ้เรื่องมันนานมากเลยเนอะวายเนอะ ป่านเนี้ยเปลี่ยนคนชอบแล้วหรือเปล่า หมอหนุ่มไม่ตอบทำเพียงหัวเราะไปกับการหยอกล้อของเพื่อนเท่านั้น เอาไว้เมากันนอกรอบดีมากพวกแกอยู่กันกี่วันเดี๋ยวนัดอ้อนให้ อยู่อีก3 วัน ดีเลยดีเลย เดี๋ยวเราทักไลน์ไปนะ ได้เลยปราง เดี๋ยวให้วายไปหยิบไลน์ปรางในกลุ่มห้องเรา แล้วส่งสติกเกอร์ไปนะ ได้ได้ปรางจะรอนะวาย อยากเมาด้วยมากๆ เจอกัน มิ้งวาย จ้า ลานะคะ คุณเจ้านายของปราง เพื่อนทั้งสองยกมือไหว้ณพลอีกครั้ง ก่อนจะโบกมือให้ปริยฉัตรและเดินแยกออกไปหน้าประตูล็อบบี้ ดีใจที่ได้เจอเพื่อนเก่า รอยยิ้มเลยกว้างจนแทบสุดมุมปาก ทว่าพอหันมามองคนข้างหลัง กลับรู้สึกถึงไอร้อนที่กำลังแผ่รัศมีมายังสันหลัง เอาไม่พอใจอะไรคะ น่ายุ่งเชียว เจ้านาย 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 หน้าตาหาเรื่องยังไม่พอ ยังพึมพำด้วยน้ำเสียง แสดงความโมโหไม่พอใจอีกด้วย อ้าว คนทำพลาดถึงกับหน้าชา ก็เพื่อนไม่สนิทไง น้ำเสียงแก้ตัวก็เบาแสนเบา ลืมตัวไปนิด เพราะคิดว่าเพื่อนทั้งสองไม่ได้คุ้นเคยกันดีเท่าไหร่ จึงเผลอแนะนำสถานะคนข้างๆไป อย่างที่เคยแนะนำกับเพื่อนนักธุรกิจคนอื่นของเขา แล้วยังจะเปิดช่องให้คนอื่นมาจีบอีกนะครับ คุณเลขาอ๋อเปล่านะ เปล่าอะไร เมื่อกี้คุณยังบอกว่าจะรอไลไอ้หมอหน้าจืดนั่นอยู่เลย สรรพนามมาแบบเนี้ยคือโกรธเธอแล้วเต็มๆ แถมยังเดินหนีเข้าร้านอาหารไปก่อนด้วย อ๋อขอโทษ มีโอกาสจะรีบแก้ให้เลยนะ นะ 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 ไม่งอนสิ แก้เสร็จเมื่อไหร่ คุณค่อยมาบอกผมก็แล้วกัน โธ่จะให้โทรบอกเขาตอนเนี้ย มันก็ไม่ได้ป่ะ ไม่ใช่ไอ้อ้อนนะ ที่ปราณจะโทรหาเมื่อไรก็ได้ นั่นมันเป็นปัญหาของคุณครับ จะเอาอย่างนี้ใช่ไหมพี่พล พอเลือกใช้ไม้แข็ง คนบ้าของเธอก็ยังทำไม่รู้ไม่ชี้ เฉยๆด้วยการนั่งสั่งอาหารไปเรื่อย เมนูกุ้งเก็บเลยครับ คุณเลขาของผมแพ้อาหารทะเล ประชดบนความใส่ใจก็มา งี่เง่า บ่นอะไรเกรงใจเจ้านายคุณด้วยครับ จะกินอะไรก็บอกเขาไป เขารออยู่ อย่างนั้นเธอเลยเลือกเมนูจานเดี่ยวมาหนึ่งเมนูให้มันเสร็จๆไป พี่พลน่ะว่ายังไงครับคุณเลขา ยังไม่เลิก ยังไม่เลิก ปรางจะหมดความอดทนแล้วนะ ทำไมต้องอดทนอ่ะ ไม่วายรวนเธออีก เฮ้ย อยากงี่เง่านะใช่ไหม งั้นตามใจเลยค่ะ คุณเจ้านาย ระหว่างนั้น ชัชพงศ์ก็โทรศัพท์มาหานพลพอดี บอกมีเรื่องด่วนจะคุยด้วย กำลังเดินทางมาหา พอเจ้าของเรื่องใหญ่มาถึง คนงอนกันทั้งสองคนก็ยังไม่เลิกทิฐิต่อกัน สรรพนามที่ใช้ยังเต็มไปด้วยการประชดประชัน ทันที่เรื่องของชัชพงศ์จริงจังออกปานนั้น คุยเสร็จชัชพงศ์ก็แยกตัวออกไปทิ้งให้ณพลนั่งเงียบตกใจอยู่กับปริยฉัตรแค่สองคน โอ้พี่ฝันไปป่ะเนี่ยอ้อนกับไอ้ชัด เรื่องจริงค่ะ ไม่ให้ปรางเครียดได้ไง เอ้าแล้วทำไมไม่บอกพี่บ้าง ขอโทษค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องคนอื่น ปรางไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจแทนอ้อน อ้อนเขาต้องการแก้ปัญหาด้วยตนเอง ว่าแต่พี่พลหายโกรธปรางแล้วเหรอคะ เรื่องไอ้ชัดน่าเครียดกว่าเยอะ <laughs> โอ้เป็นงั้นไปหน้าพี่ตอนนี้ตลกมากอ่ะ เด๋อไปเลยอ่ะ เออดี ถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับปราง ปรางต้องบอกพี่นะ ห้ามเครียดคนเดียว แล้วก็จำเอาไว้ว่ามันไม่น่าเครียด เข้าใจไหม ค่ะ ปรางรักพี่นี่นา ไม่ใช่อุบัติเหตุเหมือนอ้อนซะหน่อย ที่จะมีลูกกับคนไม่รู้จัก ได้ยินอย่างนี้ณพลก็ยิ้มออกในทันที เนอะ ปรางรักพี่นี่เนอะ ก็ใช่ไง งั้นก็เลิกงอนได้แล้ว คนเคยงอนเลยคว่ำปากไปที ปรางบอกอ้อนว่าไม่ต้องเครียดนะ ไอ้ชัดมันมีปัญญารับผิดชอบ ไม่ต้องกลัว ปรางก็บอกอ้อนมาตลอด แต่อ้อนก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดี จนเมื่อคืนช่วยกันกล่อม เช้ามาเลยกล้าไปหาคุณชัดที่บ้านเนี่ย ดีแล้ว ต่อไปทุกอย่างก็จะดีขึ้น ใช่ค่ะ จากที่คุยกับคุณชัดเมื่อกี้ ปรางโล่งใจมากๆเลยค่ะ คุณชัดไม่ทำให้ผิดหวังเลย ก็ตามนั้น ไว้ดูกันอีกที ค่ะ เรากลับออฟฟิศกันไหม อิ่มแล้วเหรอ ตื้อๆค่ะ กินไม่ค่อยลง ไว้ไปกรับแซนด์วิชใต้ตึกกันละกัน โอเค งั้นกลับไปทำงานกันเนอะ